เมื่อวันที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2527 คณะรัฐมนตรีได้มอบหมายสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือ สสวท. ดำเนินโครงการพัฒนาและส่งเสริมผู้มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือ พสวท. ร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการ ทบวงมหาวิทยาลัย และกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการพลังงาน ซึ่งปัจจุบันคือกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2554 คณะรัฐมนตรีอนุมัติหลักการปรับแผนการดำเนินงาน พสวท. ปี 2554 ถึง 2559 เพื่อกระจายโอกาสทางการศึกษา และเป็นแรงดึงดูดให้นักเรียน นิสิต นักศึกษาที่มีศักยภาพด้านวิทยาศาสตร์ สนใจศึกษาต่อในสาขาวิทยาศาสตร์มากขึ้น เพื่อพัฒนาเป็นนักวิทยาศาสตร์ นักวิจัยต่อไปในอนาคต และเมื่อวันที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 2563 คณะรัฐมนตรีอนุมัติการปรับแผนการดำเนินงานทุน พสวท. เพื่อปรับปรุงรูปแบบการดำเนินงาน ให้สามารถคัดเลือกนักเรียนที่มีศักยภาพสูงตามเจตนารมณ์ และสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล นักเรียนทุน พสวท. ได้รับการสนับสนุนทุนการศึกษาต่อเนื่องจนจบปริญญาเอก และในขณะศึกษาจะได้รับการพัฒนาศักยภาพทางวิชาการและการวิจัย รวมถึงการสนับสนุนให้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ นักเรียนทุน พสวท. สามารถเลือกเรียนสาขาวิชาได้ตามความถนัด เริ่มตั้งแต่ศึกษาในแผนการเรียนวิทย์คณิต และโปรแกรมเสริมวิชาการที่เน้นการฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ผ่านการทำโครงงานวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เรียนสาขาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน หรือสาขาวิชาที่เป็นความต้องการหรือความจำเป็นของประเทศในระดับปริญญาตรี และสาขาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน และวิทยาศาสตร์ประยุกต์ในระดับปริญญาโทขึ้นไป ปัจจุบัน บัณฑิต พสวท. เข้าปฏิบัติงานในหน่วยงานวิจัย และสถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศ มีบทบาทสำคัญในการคิดค้นนวัตกรรมมากมายที่ช่วยแก้ปัญหาในภาคส่วนต่างๆ ส่งต่อความรู้ให้กับนิสิตนักศึกษา สร้างเครือข่ายและพัฒนางานวิจัยระดับประเทศ และระดับนานาชาติ และยังคงเดินหน้าสรรสร้างผลงานเพื่อร่วมขับเคลื่อนประเทศไทยต่อไป